จริงๆแล้วอาวุธของอัลเบียนน่ะอาจจะดีไซน์มาจากโครงกระดูกปลาวาฬหลังค่อมนะ โดยสาเหตุที่น้องซิมอยากหยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ย มันมาจากโพสต์โพสต์หนึ่งของชาวเกม Arknights ในตอนนี้น่ะ ซึ่งน้องซิมก็หาไม่เจอแล้ว งั้นก็ช่างแม่งเลยแล้วกัน โอ้ยพี่ขอโทษ เราจะมาพูดถึงอาวุธเอาปี้ปี้กันดีกว่า โดยอาวุธจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับโครงกระดูกปลาวาฬและเมื่อเราได้มองจะพบว่าส่วนโค้งของสมอก็คล้ายคลึงกับส่วนของกระดูกเชิงเทียน เอ้ยขีบเว้ย แล้วตรงส่วนตรงกระดูกตั้งแต่หัวไล่จนมายันถึงกระดูกสันหลังจะเปรียบเสมือนด้ามของอาวุธแต่อย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับมุมมองและการเปรียบเทียบเชิงนามธรรมของแต่ละคนว่ามันคล้ายคลึงกันอย่างไร แต่สำหรับน้องซิมก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว บวกกับดีไซน์ของอัลเบียน มีต้นแบบมาจากปลาวาฬหลังค่อม โดยสังเกตได้จากรูปลักษณะของหมวกที่คล้ายตรงท้องของปลาวาฬและทรงผมยังคล้ายกับหางปลาวาฬอีกทั้งโทนสียังคล้ายคลึงกับปลาวาฬอีกด้วย และลักษณะของอัลเบียนนั้นก็ยังเหมือนปลาวาฬหลังค่อม อย่างการมีคลื่นโซน่าในการตรวจจับระยะทางและขนาดของวัตถุ จึงทำให้ผู้คนได้หยิบพฤติกรรมของปลาวาฬหลังค่อม เป็นนิสัยของอัลเบียนที่ชื่นชอบในการร้องเพลง และนี่ยังไม่รวมถึงอัลเบียนที่มีบุคคลในประวัติศาสตร์จริง ๆ อย่าง
Gnaeus Domitius Annius Ulpianus.
ตามนั้นนะครับ ที่เป็นนักกฎหมายชาวโรมันนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม รายการนี้สนับสนุนโดยโครงการ RAMUTT Channel ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า